กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะที่ติดตามรับฟัง คลื่น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ฮะเกษตรลูกทุ่งลูกทุ่งเพื่อคนเกษตรนะครับ ก็ ก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับผู้ฟังในสิ่งต่างๆที่เราได้พูดคุยกัน นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่สถาพรพูดไปเนี่ยก็ส่วนมากนะครับน่าจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เป็นเรื่องจริงนะฮะ ก็อีกสักไม่กี่เปอร์เซ็นต์นี้น่าจะเป็นแบบเราพูดกันหยอกๆแต่จริงๆการเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น นักเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่อง เราก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่พอจะเล่าสู่กันฟังได้นะ อะไรต่างๆที่เราพอจะเล่าสู่กันฟังได้แต่ขอให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงนะฮะขอให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง เราก็จะอยู่ได้ นะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยที่ติดตามรับฟังคลื่น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้หลายๆคนแปลก <laughs> บอกว่าโอ้วันนี้สถาพรจัดเพลงโจ๊ะโจ๊ะให้เนาะเพลงธรรมะไม่มี ก็มีเมื่อวาน มีคนขอมานะครับบอกว่าได้ฟังตอนเย็นนะสถาพรเพราะๆว่าเพลงอะไรที่สถาพรร้องแบบหมอลำหมอลำเนี่ย ก็เช้าเปิดให้ฟังได้ไหมได้ครับนะจัดให้เลย นะฮะก็ก็เป็นธรรมธรรมชาติเนาะนะฮะอยากอยากได้ก็จัดให้ ทำไมผมจึงบอกว่ามีคนขอแค่คนเดียวผมจัดให้เลยก็เพราะว่าหนึ่งคนขอนั้นนะครับ ก็ได้ได้เจอกันตรงๆเขาอยากฟังผมก็จัดให้ นะบางทีฟังเพลงธรรมะบ่อยๆเราก็ชินเนาะ นะฮะเรามาฟังเพลงที่มันแปลกๆหน่อย ก็จะทำให้เราได้มีความรู้สึกว่าอ๋อวันนี้แปลกแปลกไปกับอีกวันหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฟังครับมันจะเดินไปตามธรรมชาติของมัน นะ ชีวิตมนุษย์เช่นกัน เราก็จะเดินไปตามธรรมชาติ ความต้องการ ธรรมชาติคือความต้องการนะ วันนี้เราจะได้ อันนั้นได้ได้ทำงานที่เรารักนะก็จะเดินไปสถาพรเช่นกันนะฮะ เดินเข้ามาจากรายการวิทยุเพราะรัก รักแล้วก็คิดถึงท่านผู้ฟัง แม้ว่ารายการวิทยุนี้นะครับท่านผู้ฟังถามว่าสถาพรเนี่ย ได้กระตังไหมเนี่ยจัดรายการทุกๆเช้าเนี่ย มันไม่ได้โดยตรงนะครับถามว่าจะได้แบบเป็นค่าจัดรายการเนี่ยตรงๆเนี่ย ได้ไหมไม่มีไม่ได้นะครับแต่ได้จากการที่พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเนี่ย ได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์แล้วผมนำไปส่ง ผมก็จะได้ค่าขนส่งเปรียบเสมือนค่าแรงนั่นแหละครับ นะฮะวันไหนที่พอที่จะได้ส่งเยอะก็จะพอได้มีค่าน้ำมันค่าข้าวหน่อย วันไหนได้ส่งน้อยก็พอดีพอดีนะฮะอาจจะได้ค่าน้ำมันนิดนึงค่าข้าวอีกน้อยนึง วันไหนไม่ได้ส่งเลยสาพรวันนั้นก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ยังพอมีเก็บอยู่ ที่พอจะกิน เหลือก็เก็บนะครับไม่พอก็จ่ายออกไปให้มันเต็มพอดีพอดีชีวิตของคนเรามัชฌิมาปฏิปทาครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วนะเดินทางสายกลาง มากไปก็ไม่ดีเหนื่อยไปก็ไม่ดี นะฮะ เอ่อมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีเหนื่อยมากไปก็ไม่ดี สนุกมากไปก็ไม่ดีเอาพอดีพอดีนะฮะถ้าถ้าคิดแบบนี้ง่ายอย่างผมนี่คิดคิดคิดแบบพอดีพอดี นะฮะหลังจากที่สุดโต่งมาละ สุดโต่งก็เยอะมาละนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งวัยวุฒิเข้ามาอายุเริ่มเยอะขึ้น ก็เริ่มมองสิ่งต่างๆมันเป็น เป็นกลางหมดแล้ว ชีวิตคนนี้เอาชีวิตเนี่ยสถาพรถ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ย ก็อยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับ หรือถ้าเขาบอกว่าให้ตายวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยตายไหมก็ก็ไม่เห็นเป็นไรนะฮะอยู่ชีวิตนี้มันอยู่ คุ้มค่าแล้ว นะฮะแต่ก็พยายามที่จะอยู่รอดให้นานที่สุดเพื่อดูโลกนี้ โลกนี้มันสวยงามนะครับผู้ฟังสวยงามถ้าเรามองจิตใจให้เป็นกลางปั๊บเนี่ยมันสวยงามมากนะครับเราจะทำยังไง เราต้องป้องกันตัวเองต้องดูแลตัวเองนะฮะผมคนหนึ่งแหละฮะที่พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด นะบางครั้งอาจจะมีอะไรต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามา ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็สู้มันต่อไป สิ่งต่างๆนะครับมันก็อยู่ใน ก็เรียกอยู่คันลองคลองธรรมแล้วครับฟังครับถ้าอยู่คันลองก็คือควรจะเป็น คลองธรรมก็อยู่ในธรรมชาติอยู่ในธรรมะของสัมมาสัมพุทธเจ้า พอแล้วนะครับ นะฮะการปฏิบัติต่างๆให้อยู่ในสมมาพอควร นะให้อยู่ในสมมาพอควร นะไม่มากไปไม่น้อยไปเอาพอดีพอดีนะ ผมเข้าวัดได้นะฮะ <laughs> ไม่ร้อน <laughs> มีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือเก็บไว้ในใจนะท่านฟังครับธรรมะของสมมาสัมพุทธเจ้าและคำสอนของครูบาอาจารย์เก็บไว้ในใจ แล้วก็นำมาปฏิบัตินะฮะ นะฮะนำมาปฏิบัติ จะย่างจะก้าวจะเดินก็มีสติ จะทำอะไรก็มีสติจะพูดก็มีสติอย่างสถาพรเนี่ยตอนนี้มีสติไหมในการพูดก็พยายามที่จะจับสติให้ได้นะฮะอยู่กับสติให้ได้ หนึ่งไม่พูดกระทบกระทั่งแก่คนอื่น นะฮะ พูดแล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นพูดแล้วให้ทุกคนสบายใจ พูดแล้วให้ทุกคนมีสตินะครับพูดแล้วให้ทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเราคือครอบครัวเรามาทักมาทายกันทุกวันทุกเช้า นี่คือครอบครัวของเรานะครอบครัว เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์อนาคตจะเป็นยังไงช่างมัน นะฮะแต่เราจะวางแผนทำตั้งแต่วันนี้ อนาคตเนี่ยเรามีความฝันว่าเราจะอยู่กับท่านผู้ฟังอีกหลายสิบปี เราก็จะสร้างความฝันนั้นให้เป็นจริงจะอยู่กับท่านผู้ฟังอีกหลายสิบปี ในเรื่องของวงการวิทยุนะครับผมก็เจอพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าเบื่อแล้วเดชสถาพรพี่เบื่อแล้ว นะฮะพอถ้าจะประมูลปีหกเจ็ดแล้วพี่ก็จะละแล้วอะไร เบื่อจริงๆไม่เอาแล้ว มันไม่มีคนฟังแล้ววิทยุน่ะนะ มันไม่มีคนฟังแล้วพี่ก็จะละ ก็ประมาณนั้นนะฮะหลายๆคนก็พูดแบบนั้น แต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าถึงมันจะไม่มีผลประโยชน์อะไร ผมก็จะขอเป็นนักจัดรายการวิทยุจนวันตาย อันจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะฮะก็จะขออยู่กับวิทยุจนวันตาย แม้ว่าจะไม่มีคนฟังนะครับผมก็จะพูดทุกวัน แม้การเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป คนก็หันไปเล่นโทรศัพท์เยอะมากขึ้น คนก็จะไปดูทีวีมากขึ้น นะฮะแต่ผมก็คิดว่าวิทยุก็จะอยู่กับเรา ออกอากาศไปนะค่าไฟเดือนหนึ่งห้าหกพัน นะฮะคืนหนึ่งค่าค่าไฟห้าหกพัน มีคนฟังสักสิบคนผมก็พอใจแล้วครับไม่เอามากมาย นะก็ไม่เป็นไรเรายังยังโชคดีที่มีเพื่อนมีครอบครัว นะก็เอาแค่นั้นก็พอนะฮะ โอ้ยขนาดนั้นเลยสะพรคิดขนาดนั้นก็คิดไว้นะครับ แล้วมันจะสมประโยชน์ไหมล่ะหรือมันจะคุ้มในเรื่องของผลประโยชน์ไหมจริงไม่ได้มองเรื่องตรงนั้นแล้วครับนะฮะเอาแค่พอได้ นะ สถาพรปีนี้น่าจะเป็นปีที่ก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไป นะก้าวผ่านทางหนี้สินก็น่าจะหมดในปีนี้นะฮะที่ตั้งเป้าไว้นะ น่าจะหมดเกลี้ยงนะฮะแล้วก็จะเก็บนะเก็บในส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ารอ เขาเรียกว่ารอชรา ห้าจะห้าสิบละห้าสิบแล้วนะปีนี้ ยังไม่ครบดี <laughs> นะฮะก็จะรอชรา เก็บเพื่อจะรอชรา บ้านมีอย่างสถาพรบ้านไม่มีเป็นของเขาหมดเลย รถมียังมีอยู่นะรถรถที่เป็นชื่อผมนะมีอยู่ สมบัติเงินทองมีไหมไม่มี นะฮะ ไม่มีเพราะผมเป็นคนไม่ไม่มีอะไรแต่แต่เริ่มต้นแล้วก็ไม่มีไม่เห็นเป็นไรเลยมาถึงไกลขนาดนี้ก็โอเคละ โอ้แต่จะอยู่กับท่านผู้ฟังอีกนานถ้าในเรื่องของวิทยุนะจะสู้จนสุดติ่งฮะสู้จนคิดว่ารู้สึกสู้ไม่ไหวนั่นแหละ ก็จะโดนบังคับออกไป <laughs> ประมาณนั้น ก็นั่นแหละครับผู้ฟังครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะอยู่กับท่านผู้ฟังก็คือในเรื่องของ การที่เป็นครอบครัวครอบครัว เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เนี่ย นะฮะ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะฮะให้กลับมาฟังวิทยุกันหน่อยเด้อ <laughs> ให้ทีมงานนะครับให้สถาพรเองได้รับใช้นะครับแม้แต่รายการบางรายการมันจะซ้ำๆหน่อยก็ไม่เป็นไรผมก็เริ่มทำให้ใหม่ละ นะครับเริ่มทำให้ใหม่ละนะครับปีใหม่ก็พยายามที่จะขยันให้มากขึ้นแต่ด้วยสังขารนะครับสังขารก็มันทำยังไงล่ะสังขารมันได้แค่นี้เนาะ นะฮะสังขารมันก็พอได้ทำแค่นี้ก็ก็ต้องยอมรับนะ แรงได้แค่นี้จริงๆนะฮะเริ่มถอยไปทางเขาเรื่อมเรื่อยแล้วไปทางเขาบ่อยๆแล้วนะ <laughs> นั่นเลยครับท่านฟังพอเรารู้เข้าใจ พอเราเริ่มเข้าใจนะครับท่านฟังครับเราก็จะมี มีความรู้สึกว่าอ๋อ ถ้าเรา ถ้าเราถ้าเราเข้าใจในเรื่องของชีวิต มันง่ายเลย ไม่มีอะไรฮะท่านฟังครับชีวิตเนี่ยเนี่ยฮะ หนึ่งอย่าเป็นหนี้นะฮะถ้าเป็นอะไรไปหรืออะไรเนี่ย นะฮะ เอาคิดอย่างนั้นเลยสะพรต้องคิดอย่างนี้ฮะ คือหนึ่งอย่าเป็นหนี้ให้เป็นภาระกับคนอื่น นะ จริงๆนี่เรื่องจริงนะ ก็แล้วก็ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น นะนี่เรื่องจริง นะครับ โลกนี้นะครับฟังครับเราเนี่ยถ้ามองดูในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะผมเรียนวิทยาศาสตร์มานะเรียนอิเล็กทรอนิกส์ความเป็นจริง นะทุกอย่างต้องมีเหตุและผลในตัวมันเอง นะครับ ผมเรียนมาผมเข้าใจ อ๋อที่ผมเรียนมาเนี่ยผมคุ้มแล้วว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลมีเหตุและปัจจัย นะครับผู้ฟังความเป็นวิทยาศาสตร์ นะฮะ มันต้องพิสูจน์ได้ แม้แต่ในเรื่องของศาสนาเช่นกันนะฮะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์หมดเลย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนมาโอ้ยเนาะ นะฮะ ศาสนาไม่มีวันเสื่อม มีแต่เราเนี่ยเสื่อม จากศาสนา อ่ะจริงๆเนี่ยเสื่อมจากอะไรจากการปฏิบัติของเรานี่แหละความอยากได้ใคร่มีความอยากร่ำรวย นะฮะ กิเลสเอามาเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็ห่างจากศาสนาเราก็บอกว่าศาสนาเสื่อมศาสนาไม่มีวันเสื่อมครับ ศาสนาไม่มีวันเสื่อมมีแต่คนนี่แหละทำให้ศาสนาเสื่อม เอ๊ะยังไงอ๋อมีแต่คนนี่แหละครับที่เสื่อมจากศาสนา นะฮะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็บอกว่า หลวงพ่อนวลพิชาโตท่านเคยสอนนะสถาพรวะเนี่ย อันนี้คุณๆนะ คุณๆนะครับ สถาพรลองดูที่ โคหนึ่งตัวมีเขากี่เขามีสองเขาครับหลวงพ่อ เช่นกันบุคคลเนี่ย ถ้า ถ้าถ้าเขาของโค กับขนของโคเนี่ยอะไรมากกว่ากัน ขนมากกว่าครับเช่นกันผู้มีปัญญา เปรียบเสมือนโคหนึ่งตัวผู้มีปัญญาก็จะมีแค่สองคนคือมีแค่สองเขา แต่คนที่ทั่วไปเปรียบเสมือนเส้นขนเส้นผมเส้นขนของโค มีมากมายนักเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรเลย นะ จะเอาอะไรเลยที่ ที่ ที่จะมากมายขนาดนั้นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นกัน ท่านสอนคนเป็นล้านๆเป็นแบบพันๆล้านคนในโลกนี้ นะฮะจะมีสักกี่คนที่เข้าใจในเรื่องของปรัชญาของศาสนา พอมันนึกถึงตรงนี้อ๋อใช่เลย เราไม่ใช่อยากเป็นเขาโคหรืออะไรนะฮะท่านผู้ฟังครับเราก็อยากเป็นขนนี่แหละนะฮะที่หมู่อยู่ในหมู่มากแต่ให้มันมีเจิดจรัสสักหน่อยหนึ่งให้เข้าใจในเรื่องของธรรมะ เช่นกันนะครับก็ประมาณนั้น นะเออก็เข้าใจเข้าใจเลยว่าโอ้คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นะให้เป็นลักษณะอย่างนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่ผมคิดได้เนาะคิดได้เองท่านผู้ฟังถ้าคิดได้ก็คงจะเป็นให้ท่านผู้ฟังเป็นเขา มีน้อยสาพรเป็นขนเอา <laughs> เขาเรียกว่าอุปมาอุปไมยนะครับอุปมาอุปไมยเป็นคำสอนอ๋อพอนี้เรามานั่งนึกตรงนี้ได้โอ้เข้าใจละ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะให้หลุดนะครับในเรื่องของ ของความอยากได้ใคร่มี เอาพอดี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 นะพอดีพอดีเด้อ <laughs> เอาแค่พอดีนะครับพอดี พอดีแล้วจึงดี นะฮะไม่พอดีแล้วไม่ดี นะฮะเป็นเรื่องของของการเล่าสู่กันฟังได้นะฮะเล่าสู่กันฟังได้เนาะเรื่องของพวกนี้ นั่นแหละครับคุณฟังครับอย่างเช่นสถาพรเองเนี่ย เป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆสถาพรเวลาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเอาพอดีไหมก็พอดีครับคิดพอดีไม่แพงแล้วก็ไม่ถูก เอาพอดีราคามาตรฐานเลย อาจจะถูกกว่าราคามาตรฐานด้วยนะครับ นะฮะแต่คุณภาพไม่ต้องห่วงผมมั่นใจว่าในเรื่องของทีมงานของร้านสถาพรอิเล็กทริกเนี่ย คุณภาพดีทุกคนไม่ต้องห่วง นะฮะเราทำด้วยหัวใจ นะฮะแต่ต้องแลกด้วยเงินนะไม่ใช่ได้ใจกลับมา <laughs> ทำด้วยใจเอาด้วยใจเดชสถาพรนะตังไม่ได้ดอกเนาะ <laughs> ตราบใดที่ปากท้องยังหิวเงินแกทำเองถั่ว <laughs> ก็นั่นเลยครับน้องฟังครับเรื่องราวต่างๆที่ที่เราเล่าสู่กันฟังได้เนี่ยมันมันเล่าได้หมดเลย นะฮะเล่าได้หมดเลย เรื่องราวต่างๆที่เราพอจะคุยพูดคุยกันได้แล้วก็พูดคุยกัน นะไม่มีอะไรหรอกครับนะไม่มีอะไรที่ ที่เป็นอะไรแอบแฝง ผมเป็นคนที่เป็นคนตรงตรงบางครั้งเนี่ยอาจจะ แต่ตรงมีกาลเทศะนะครับไม่ใช่ตรงแบบโพ่งๆนะ กาลเทศะ <laughs> คนพุทธนี่ต้องเป็นคนตรงนะฮะเป็นคนตรงตรงตรงนี่ลักษณะว่าต้องรู้กาลเทศะอะไรควรอะไรไม่ควรด้วยนะครับไม่ใช่ตรง ตรงปั๊บเราไม่รู้จักอะไรควร นะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะอ่ะขอบพระคุณนะครับไปกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องหนางด้วยนะฮะ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าสถาพรจัดรายการเนี่ยเอาไปเปิดตอนกลางวันด้วยได้ไหมวะเนี่ย ก็ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับนะทำอยู่ ก็เดี๋ยว ถ้าได้ตัดรายการอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะเอาไปใส่ เนาะ นะฮะก็ไปใส่แล้วโฆษณาท่านผู้ฟังก็จะได้ฟังหลากหลายขึ้นนะฮะ หลากหลายขึ้นเราก็อยู่เป็นเพื่อนกัน นี่ เห็นไหมฮะ ความประมาท นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ ความประมาท เป็นความที่เราเลินเล่อนะฮะ หรือหลายๆคนบอกความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายก็จริง เพราะฉะนั้นครับชีวิตเราต้องอยู่ในความไม่ประมาท นะอย่าประมาทนะครับ ไม่ประมาทแล้วชีวิตนี้นะอยู่ดีๆ ง่ายๆนะฮะ ง่ายๆ สถาพรนี่เคยเคยตกหลังคาไหมอืม ตกหลังคาตอนความเป็นช่างนะตอนนั้นคิดว่าตัวเองเก่ง เรียนมาเนี่ยโอ้ทฤษฎีเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะแล้วร่างกายดีด้วยนะครับช่วงนั้นทำงานเหมือนไม่รู้จักเหนื่อยท่านผู้ฟังนะ มันเป็นช่วงวัยรุ่นนะช่วงหนุ่ม นะฮะด้วยความประมาทเอง นะครับก็กระโจนขึ้นไปต่อสายไฟบนหลังคาบนฝ้านะท่านผู้ฟัง เชื่อไหมว่า ช่างที่ต่อไฟไว้ชุดนั้น <laughs> นะท่านผู้ฟังเชื่อไหมว่าเขาไม่ได้พันเทปพันสายไฟ ผมก็คิดว่าโอ้เขาคงจะ คือช่างทุกคนเนี่ยควรจะเรียบร้อยนะฮะพันเทปพันสายไฟเรียบร้อยเลย บนฝ้าเนี่ยเขาไม่พันเทปพันสายไฟมือผมไปคว้าตรงที่บ่อนเขาไม่พันสายไฟนะฮะ เต็มเลยนะฮะตกต้มเลยฮะโชคดีที่ฝ้า ฝ้าที่บ้านนะครับที่ที่รู้บ้านลูกค้าเนี่ย มันนูนขึ้นมาเลยแล้วก็ซีไลน์ที่ทำฝ้าบาดเท้าผม เลือดไหลโจกเลยท่านผู้ฟัง อือหือ ผมต้องไปซ่อมฝ้าให้ลูกค้านะครับผมโชคดีตอนนั้นยังพอทำได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ โอ้ยเนี่ยเก่งขนาดไหนถ้าประมาทก็จบเหมือนกัน นะครับ ตั้งแต่นั้นมาจำจนวันตายเลยท่านผู้ฟังจำจนถึงวันนี้เลยว่าอย่าประมาทเด้อนะ ขึ้นอะไรนี่ก็เตรียมของให้เรียบร้อยอย่าด่วนขึ้นอย่าด่วนนั่นอย่าด่วนรีบไต่ตรองก่อนมองดูก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าจะใช้อะไรความปลอดภัยมีไหมเนี่ย เหมือนทำงานทุกวันนี้แหละครับ ทำงานทุกวันนี้งานทางทีวีซ่อมทีวีเหมือนกันก็มีความแม้แต่รู้รู้รู้ลึก แต่ก็ไม่ประมาทครับพยายามมองดูให้ชัดเจนว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากอะไร นะฮะจะไม่ประมาท นี่เห็นไหมท่านผู้ฟัง เรื่องราวต่างๆนะฮะ ความเป็นช่างแม้จะรู้เหมือนหมอแล้วครับผู้ฟังครับหมอนี่ก็ต้อง ทำไมต้องเรียนรู้แล้วฝึกทักษะบ่อยๆแหมหมอนี่หกสิบกว่าปีเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ย ผ่าตัดเก่งนะนะเออ นะครับผ่าตัดเก่งมากนะครับแต่หกสิบปีนี้เขาเขาหยุดผ่าตัดแล้วเป็นอาจารย์แล้วเนาะ นะฮะในเรื่องของงานพวกนี้นะครับผู้ฟังครับเราก็ก็เล่าสู่กันฟังได้เนาะ เราสู่กันฟังได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราพูดคุยกันได้ เรื่องราวต่างๆนี่แหละครับหลายๆคนที่นำเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมาซ่อมที่ผม มั่นใจได้ฮะผมเรียนมา แล้วประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีอะ น่าจะเกือบสามสิบได้มั้งตั้งแต่เรียนจบมา เนี่ยตอนนี้ก็จะห้าสิบแล้วนะครับ จะห้าสิบแล้วก็ ก็เยอะนะเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่เรียนจบมา เรียนจบมาก็เป็นช่างเลยนะไม่ได้ ไม่ได้ ทำอาชีพอะไรเลย <laughs> เป็นช่างมานะช่างซ่อมช่าง ช่างเครื่องกลโรงงาน ช่างเครื่องโรงงานช่างนะช่างกลโรงงาน นะครับก็ทำมานะฮะ ช่างเอโรงงานก็ทำ นะ ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆกับศูนย์บริการที่ใหญ่ที่สุดในโคราชก็เป็นมาแล้ว นะฮะประสบการณ์เก็บเกี่ยวมาเยอะนะครับจนมาเปิดร้านเจ้าของมั่นใจว่า ความรู้ที่ได้มา พอที่จะ นำวิชามาเลี้ยง ตัวเองรอดแล้ว ก็ทำ นะทำ ก็จนเปิดร้านมาเพราะนั้นกับร้านสถาพรอิเล็กทริกเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะฮะไปกับหลายๆท่านเลยที่ไว้วางใจ บอกว่าซื้อแอร์สถาพรนี่แหละเป็นช่างนะ แล้วดูแลกันใกล้ๆก็จริงๆนะฮะต้องฟังกับแม้แต่ทีวีนะฮะ ทีวีมือสองที่ผมขายเนี่ย คนขอซื้อเยอะนะครับแต่ไกลนะฮะไกล ไกลไกลผมก็ไม่ขายนะฮะไม่ใช่ว่าอยากได้เงินนะ ไกลมากผมก็ไม่ขายกลัวมันแตกกลัวมันอะไรเนี่ยฮะต้องคืนเงินกันวุ่นวาย น่ารำคาญนะ เอาขายคนใกล้ๆเนี่ยพอได้ดูแลกันได้เนี่ย ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ ก็พอดูแลกันได้เนาะ จักก็อะไรจะเอาอะไรมากมายนักหนานะ ถ้าขายไปขายไปแล้วมันนั่งทะเลาะกันมันไม่คือดอกนะ เอาแค่พอดีๆเนี่ยฮะเอาพอดูแลกันได้เนาะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวท่านผู้ฟังนะขอบพระคุณนะฮะกับร้านสถาพรอิเล็กทริกและอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับผู้สนับสนุนรายการดีๆก็คือศูนย์จำหน่าย ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องหนังเมื่อวานนี้ก็ได้ไปส่งผลิตภัณฑ์เพชรดีที่บ้านดูนะครับไปเจอคุณลุงคุณป้านะครับ ท่านก็ ท่านก็สั่งผลิตภัณฑ์เพชรดีไปหนึ่งกระปุก นะฮะก็ไปนั่งคุยกันอันนี้เล่าเรื่องราวเคสที่ได้ได้ไปส่ง นะฮะที่ประทับใจเนาะ คือประทับใจทุกทุกเคสนั่นแหละครับฟังครับแต่ท่านก็เลยเล่า เล่าประวัติท่านนั้นท่านเป็นช่างตัดผ้านะครับ ท่านก็นั่งโอ้ยนั่งตัดผ้าเนาะ แล้วท่านก็ปวดหลัง ปวดหลังหมอก็จะให้ไปผ่า ท่านก็เลยฟังท่านเป็นโรคตับด้วยเด้นะ นะครับแล้วก็ไปนั่งคุยกัน ท่าน หมอจะให้ไปผ่าหลัง นะครับท่านก็เลยฟังวิทยุท่านก็สรรหาไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์อะไรต่างๆที่ดีๆท่านก็สรรหามากิน จนท่านมาโทรถามท่านฟังเรื่องผลิตภัณฑ์เพชรดี นะฮะ ฟังผลิตภัณฑ์เพชรดี ท่านก็เลยสั่งไปกระปุกหนึ่ง ผมก็ย้อนนึกนะครับไปนั่งคุยกันก็นั่งไปย้อนถึงนึกเคสหนึ่งที่ ที่ที่สั่งผลิตภัณฑ์เพชรดี แล้วท่านทานแล้วดีอาการเดียวกัน นะฮะอาการเดียวกันขึ้นคือคุณ ตาแต้มเยวาย บ้านหนองไผ่อันนี้คุณตาคุณยายเด้อขออนุญาตพูดเด้อนะขออนุญาตพูดนิดนึง นะครับขออนุญาตพูด อนุญาตไม่อนุญาตไม่รู้แหละ <laughs> เล่าเลย <laughs> ไม่เอ่ยนามสกุลไม่ผิดนะ <laughs> นะคุณตาแต้มเยวายนะครับคุณตาเนี่ย ท่านซื้อตอนแรกท่านจะซื้อไปทานเอง นะฮะ ก็เลยสงสารภรรยาให้ภรรยาได้ทาน คุณยายวายนี่ท่านเจ็บหลังเหมือนกันนะครับไม่ต้องถึงขนาดไหนแล้วเอาแค่บอกเจ็บหลังเหมือนกัน นะฮะท่านก็ทานผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยๆไปกระปุกแรก พอได้สักยี่สิบวันหรือสามสิบวันเนี่ยสักเดือนหนึ่งประมาณนั้นนะฮะผมจำก็ไม่ได้ละหลายแล้วนานแล้วเนาะประมาณ สองสาม ปีแล้ว ท่านก็โทรมาสั่งอีกครั้งหนึ่งคือห้ากระปุกผมตกใจเลย ตกใจมากนะฮะที่ท่านท่านที่ท่านได้ ได้สั่งมากขนาดนั้นผมคิดว่าเอ๊ะสั่งไปหลอกเราจับหรือเปล่าเอ๊ะแต่เราก็มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เรานี่เป็นยานะเป็นตัว G แล้วผลิตภัณฑ์เรานี่ผ่านจากบริษัทโรงงานที่ใหญ่มาก นะครับก็เอาไปส่ง แม่พอไปส่งปั๊บนะตอนนั้นผมไม่ได้เจอตาคุณยายวายนะฮะเจอแต่ตาเต้ม วันนี้ ไปส่งห้ากระปุกเนี่ยเจอคุณยายวายคุณยายวายก็เล่าทันทีเลยเนี่ยสถาพรยายเจ็บหลังอะไรเงี้ย มันเดินมอไม่ได้อะนะก็ทานเพชรดีไปไม่ถึงกระปุกอ่ะ ยี่สิบกว่าวัน แล้วท่านเดินได้คล่องเดินได้อะไรเนี่ยไปปฏิบัติธรรมได้ด้วยเด้เนี่ยท่านชอบไปปฏิบัติธรรม นะท่านก็ไปเดินคุยร้านนู้นร้านนี้เขาก็ฝากซื้อเยอะเลย วันนั้นแหละครับเป็นวันที่ผมขายเพชรดีได้มากที่สุดเลย ยังจำได้อยู่นะ นะยังไงคุณตาแต้มยายวายเด้อถ้าคิดถึงนะโทรหาเด้งเด้อ <laughs> ผมอ่ะจริงๆเปลี่ยนโทรศัพท์นะผมก็เบอร์โทรที่ในเมมไว้ก็หายหมดนะฮะ แต่ถ้าผมเมมไว้ทุกคนนะท่านผู้ฟังครับเบอร์โทรศัพท์ผมนี่มีเป็นหมื่น เพราะวันหนึ่งผมส่งผลิตภัณฑ์เยอะมาก นะฮะต้องกราบขออภัยด้วยด้วยบางทีสะพอนไม่ได้โทรถามไม่ได้โทรตาม นะด้วย ที่ไม่โทรถามไม่โทรตามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมกลัวลูกค้ารำคาญกลัวพ่อแม่พี่น้องรำคาญ นะฮะเอางี้ก็แล้วกันให้พ่อแม่พี่น้องที่จะอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆหรืออยากเจอกันนะโทรหากันได้ นะเพราะว่าสถาพรเองเนี่ยบางทีก็ถ้าโทรไปเนี่ย ผมกลัวท่านผู้ฟังรำคาญเหมือนกับเรานี่แหละเหมือนกับผมนี่แหละ เอ่อไอ้นุ่นโทรมากลิ้งเนี่ยเหมือนดูปรารถนาดีเนาะ แต่ก็บางทีก็เกรงใจอ่ะนะเหมือนกับเราเนี่ยโอ้โทรมาทำไมนักหนากำลังทำงานอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมก็เลยไม่เอางี้ก็แล้วกันไม่โทร ไม่โทรบอกกับทีมงานไม่โทรไม่โทรตามใคร ถ้าท่านผู้ฟังทานดี นะฮะผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยถ้าทานดีให้โทรกลับมา หรือท่านผู้ฟังบอกว่า อ่าไม่มีตังโทรสถาพรหยอดมาก็ได้ครับหยอดมาโตตืดไปเดี๋ยวให้ทีมงานโทรกลับให้ดีเจน้องนางโทรกลับหรือโทรมาหาผมเองก็ได้ครับผมก็จะโทรกลับ ง่ายดี เห็นไหมฮะท่านผู้ฟังครับไม่มีอะไรเลย ง่ายนิดเดียว ถ้าเราคิดแบบนี้ท่านผู้ฟังง่ายเลยอย่าไปซีเรียสมากมาย นะครับ เนี่ยเรื่องราวต่างๆที่ที่เราพอจะเล่าสู่กันฟังได้ก็ประมาณนี้ นะฮะก็ต้องคิดถึงเด้อครับตาแต้มยายวายเด้อบ้านหนองไผ่ สถาพรคิดถึงนะครับยังจำได้เลยเคสที่น่ารักมากใต้ต้นมะขามเนาะที่นั่งคุยกัน <laughs> ใต้ต้นมะขามที่นั่งคุยกันนั่นแหละครับท่านผู้ฟังครับนะวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายนะที่ทนฟัง ทนฟังหรือฟังทน <laughs> ไม่รู้ ก็ไม่รู้แหละนะฮะสถาพรก็มีหน้าที่มาพูดมาคุยเหมือนเดิม นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเราเป็นครอบครัว คิดว่าสถาพรเป็นลูกเป็นหลานเด้ออย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะฮะ ถ้าคิดเป็นอย่างอื่นเนี่ยผมผมยากเลย โอ้ยสถาพรเอ้ยก็เป็นลูกเป็นหลานกันดีแล้วนะก็ประมาณนั้นนะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยที่ติดตามรับฟังคลื่น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ครับ นะฮะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับรักและคิดถึงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับ